สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ชุมชนของเราค่ะ หน่วยการเรียนรู้ชุมชนของเรา สาระที่ควรเรียนรู้นะคะเด็กๆ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ในชุมชน สอง การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชน สาม อาชีพในชุมชน สี่ การรักษาความสะอาด การคัดแยกขยะนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องที่หนึ่ง สถานที่ในชุมชน เดี๋ยวครูนิจะพาเด็กๆไปรับชมเพลงชุมชนก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียนไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัดไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัดไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย บ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ข้างซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียนไปโรงเรียนกันทุกวันบ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อ ถัดไปเป็นธนาคาร ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ ถัดไปเป็นสถานีตำรวจ ช่วยตรวจจับคนร้าย ให้ทุกคนได้ปลอดภัย
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงชุมชน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ในชุมชนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ อ่า สถานที่ในชุมชนนะคะ เรามาดูสถานที่แรกของเราเลยก็คือ ตลาดนั่นเองค่ะ ตลาดวัดโพ อ่ะเด็กๆดูสิคะว่า มีใครกำลังทำอะไรในตลาดคะ อ่า ถูกต้องค่ะ มีแม่ค้าพ่อค้าใช่ไหมคะกำลังขายของอยู่ในตลาด อ่า เดี๋ยวเรามาดูสถานที่ที่สองกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่คืออะไร อ่า ถูกต้องค่ะ นี่คือวัด วัดอะไรนะ วัดไผ่สีสุขค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วอยู่ที่วัด ใครอยู่ที่วัดนะ อ่า มีพระนะคะ อาศัยอยู่ในวัดนั่นเอง นี่สถานที่ที่สามเด็กๆต้องคุ้นตากันแน่ๆเลย นี่ก็คืออะไรคะเด็กๆ โรงเรียนไผ่สีสุขค่ะ เอ๊ะ แล้วในโรงเรียนมีใครอยู่นะ อ่า มีคุณครูอยู่นั่นเองค่ะ แล้วก็นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ สถานีตำรวจ สถานีตำรวจปักธงชัยนะคะ เอ๊ะ แล้วในสถานีตำรวจมีใครอยู่คะเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ มีตำรวจอยู่นั่นเอง อ่า ภาพนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่คืออะไร อ่า นี่คือโรงพยาบาลปักธงชัยค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อันนี้คือโรงพยาบาล เอ๊ะ ในโรงพยาบาลมีใครอยู่นะ อ่า มีคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลอยู่นั่นเองนะคะ สาระที่ควรรู้เรื่องที่สองนะคะ เด็กๆ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชน เอ๊ะ เราต้องทำอะไรบ้างคะ หนึ่งเลยค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ถ้าเด็กๆเรียนเก่งแล้วก็จะนำความรู้มาพัฒนาชุมชนหรือว่าหมู่บ้านของเรานั่นเองค่ะ สองค่ะ ดูแลรักษาสมบัติที่เป็นของส่วนรวม อย่างเช่น สนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเล่น อย่างไม่ระมัดระวัง เด็กๆทำร้ายของเล่น ทำลายของเล่น เด็กๆก็จะไม่มี สนามเด็กเล่นได้เล่นนะคะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษานะ สามค่ะ ปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี เช่น มีสัมมาคารวะ มีน้ำใจ อย่างเช่นนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเจอคุณครูตอนเช้าเลย เด็กๆก็สวัสดีคุณครูก่อนเลยค่ะ เด็กๆเจอผู้ใหญ่ เด็กๆก็ต้องยกมือไหว้ ตัวตรงเท้าชิด แล้วก็ก้มหัวลงนะคะ ไหว้พนมมือไหว้นะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เด็กๆ เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับของชุมชนนะคะ อย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ ถ้าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีโรคโควิด สิบเก้า เด็กๆต้องสวมแมสออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนก็ตามในสถานที่ชุมชนไม่ไปรวมตัวกันนะคะ เด็กๆไม่ต้องไปเล่นกันหลายๆคนนะคะ เราต้องเว้นระยะห่างกันนะคะ ในช่วงนี้ สาระที่สามนะคะ เด็กๆ อาชีพในชุมชนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ช่างตัดผม สอง ช่างไม้ สาม คุณพยาบาล สี่ ทหาร ห้า ตำรวจ หก คุณครู เจ็ด แม่ค้า แปด ชาวนานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออาชีพที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ เด็กๆลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ ว่า เอ๊ะ คุณพ่อคุณแม่เด็กๆทำอาชีพอะไรนะคะ อ่า เด็กๆคะ มาอยู่ที่หัวข้อที่สี่แล้วนะคะ สาระการเรียนรู้ เรื่องที่สี่ที่เราต้องเรียนรู้นะคะ ก็คือการรักษาความสะอาด การคัดแยกขยะค่ะ เด็กๆนะคะ จะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดโดยการคัดแยกขยะนะคะ เพื่อช่วยลดปริมาณขยะลงนั่นเองค่ะ ทำให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชนของเราด้วย แล้วชุมชนของเราก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆคะ เรา เราเก็บขยะในชุมชนมาแล้ว เราก็ต้องคัดแยกขยะเป็นด้วยนะคะ วันนี้ครูนี้มีถังขยะสี่สีมาให้เด็กๆรู้เบื้องต้นนะคะ นั่นก็คือสีที่หนึ่งค่ะ สีแดงคือถังขยะอันตรายนะคะ เป็นถังขยะที่เอาไว้ใส่พวกถ่านไฟฉาย พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันพังแล้วนะคะ สามารถทิ้งได้ แล้วก็สีน้ำเงินเป็นถังขยะที่ใส่ขยะทั่วไปนะคะ พวกเศษถุงเศษ เศษกระดาษนะคะ ต่างๆ สีเหลืองค่ะ ทีนี้ถังขยะที่สามนะคะ สีเหลืองก็คือถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ เด็กๆนำขวดน้ำดื่ม ขวดแก้ว ขวดพลาสติกนะคะ หรือว่าเป็นกระป๋องนะคะ สามารถนำมาทิ้งในถังขยะสีเหลืองได้ เพื่อจะนำไปรีไซเคิลแล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ถังขยะที่สี่ค่ะ ถังขยะเปียกนั่นเองนะคะ ถังขยะเปียกคือ ให้นำเศษอาหารนะคะมาทิ้งในถังขยะเปียกค่ะ สีเขียวนะคะสำหรับวันนี้ครูนี้ก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ